ซื้อรถที่ MG ช.เอราวัณคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ ครีมนะคะจาก MG ช.เอราวัณค่ะ กลุ่มผู้จำหน่ายรถยนต์อันดับหนึ่งและยอดขายอันดับหนึ่งของภูมิภาค รถด้านข้างของครีมนะคะ เป็น MG HS PHEV นะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ารถรุ่นนี้กระแสตอบรับดีมากๆเลยค่ะ ขายดีจริงๆค่ะ ราคาของรถรุ่นนี้นะคะอยู่ที่ 1,359,000 บาทนะคะ ซื้อรถรุ่นนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ เพราะเขาให้มาทั้งระบบความปลอดภัยนะคะ ทั้ง 25 ระบบ และมีระบบไฟฟ้า 100%นะคะ สามารถใช้ไฟฟ้า 100%ได้อยู่ที่ 67 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ไปทำงานและกลับบ้านนะคะ ภายใน 67 กิโลเมตร กลับบ้านมานะคะ ก็มาชาร์จแบตอีกรอบหนึ่ง ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยค่ะ ประหยัดสุดๆไปเลยค่ะ รถรุ่นนี้นะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด 1,500 นะคะ บวกมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ รวมกำลังแรงม้านะคะ อยู่ที่ 284 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 480 นิวตันเมตรนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ 10 สปีดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถคร่าวๆกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะคะ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ LED นะคะ ถัดลงมาตรงกระจังหน้านะคะ เขาจะมีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างของเขานะคะล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะคะ พร้อมยาง 235/50 R18 กระจกมองข้างของเขานะคะ สามารถปรับและพับด้วยไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะคะ มีกล้องมาให้ด้วย ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ส่วนด้านบนของเขานะคะ จะมีราวหลังคามาให้ด้วยส่วนด้านท้ายของเขานะคะ ไฟเลี้ยวด้านหลังและด้านหน้าจะเป็นแบบ sequential light นะคะ ไฟท้ายของเขาจะเป็นแบบ LED นะคะ แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังคามาให้ด้วย ส่วนฝาท้ายของเขานะคะ จะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ สีภายในห้องโดยสารจะเป็นสีเบจตัดสีน้ำเงิน ถ้าเป็นรถสีขาวนะคะ แต่ถ้าเป็นสีแดงและสีดำจะเป็นภายในจะเป็นสีดำนะคะ มีหลังคาแบบ panoramic sunroof ให้ด้วยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ เปิดปิดด้วยไฟฟ้านะคะสำหรับซันรูฟเบาะไฟฟ้าคู่หน้า จะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะสำหรับเบาะไฟฟ้าสำหรับรุ่นนี้ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกทิศทาง พวงมาลัยแบบ multifunction มีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนปุ่มนะคะ แล้วก็มีปุ่ม Super Sport ให้ด้วยสำหรับปุ่มนี้เป็นปุ่ม Super Sport ให้ด้วยสำหรับลูกค้านะคะที่ชอบการขับขี่แบบเพิ่มอรรถรสในการขับขี่เร็วและแรงนะคะสำหรับปุ่ม Super Sport รถรุ่นนี้นะคะมีปุ่มเปลี่ยนการขับขี่ให้ทั้ง 5 รูปแบบนะคะนั่นไม่ว่าจะเป็น Eco Normal Sport Super Sport และโหมด EV นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรุ่น HS PHEV ที่คิมรีวิวไปในวันนี้ ตอนนี้นะคะทีม MG ช.เอราวัณนะคะ จัดดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ไปที่อื่นได้ 1.89 แต่มาที่ครีม MG ช.เอราวัณได้ 0.39 นะคะ และยังมีของแถมอีกมากมายอลังการเลยนะคะสำหรับ PHEV ของเรานะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะคะ สามารถ add ลิงก์ add ไลน์ด้านล่างนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมขอรูปรถเพิ่มเติมได้นะคะ ทักมาได้ 24 ชั่วโมงนะคะ ครีม MG ช.เอราวัณนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่บ้าน แล้วพอสัญญาผ่านนะคะ ลูกค้านั่งรอที่บ้านนะคะ ครีมเดินทางไปส่งรถด้วยตัวเองถึงที่บ้านแน่นอนค่ะ วันนี้ครีมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ